สวัสดีครับ NoobFromThai ครับ วันนี้นะครับทางมิโฮโยนะครับก็มีกิจกรรมนะครับ โดยที่กิจกรรมนั้นนะครับมีชื่อว่า
สารพัดคำถามไปกับ Paimon ตอบคำถามได้รับอะไรมันอ่านว่าอะไรอะ
โมล่า
mora เป็นรางวัลรับรางวัลได้สูงสุดถึงวันละ50,000 mora ของอะไรอะ
สู้ๆอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้
แล้วต้องแบบ50,000 mora เอาใหม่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 แบบให้มันดูแบบเล่นใหญ่อะ
ตอบคำถามได้รับ mora เป็นรางวัล รับรางวัลได้สูงสุดถึงวันละ50,000 mora
ขอบคุณมาก โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข้อแรกนะครับคำอธิบายเกี่ยวกับคำขอประจำวันต่อไปนี้ข้อใดถูกต้องคำขอประจำวันในโลกตัวเองเสร็จแล้วเราสามารถไปทำคำขอประจำวันอันนี้ไม่ถูกนะครับ คือทำได้แค่ของตัวเองเนาะ สำหรับข้อนี้นะครับ คุณสามารถรับรางวัลคำขอประจำวันได้สูงสุดวันละ4รางวัลอันนี้ถูก ต้องนะครับคิดว่าน่าจะถูกต้อง ส่วนข้อ C เนี่ยเราจะ refresh ทุกวันตอนเที่ยงคืนไม่ใช่นะครับ ต้อง refresh ตอนตี 3นะครับของทุกวันนะ แล้วก็อันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปรับนะ มันขึ้นมาให้ทุกวันเลยนะตอบ B นะครับถูกต้องนะครับ ข้อใดต่อไปนี้ไม่สามารถเพิ่มชื่อเสียงประจำเมืองได้ ชื่อเสียงประจำเมืองน่าจะเป็น quest เมืองนะ น่ารู้ไหมอันนี้เพิ่ม ขอคำของชาวเมืองเพิ่มนะครับ อันนี้เพิ่ม
อันนี้ไหมระดับตำนานอะ
quest โลกก็คือไอ้พวก achievement ต่างๆ ถูกไหมถ้าความเข้าใจผมถูกก็คือ quest โลกก็คือเนี่ยไอ้พวกเนี้ย พี่ว่า quest โลกเนี่ยเพิ่มด้วยคุ้นๆอยู่ ส่วนสำรวจพื้นที่ระดับถึงลำดับที่กำหนดหมายความว่าอ๋อ อันนี้เพิ่มรู้แล้ว อันนี้เพิ่มตอบ C ตามงานถูกต้อง
นี่ระดับตำนานเห็นไหม
นะเฮ้ยคำทักทายของเฮอริเคิลยาป่ะวะโอลาดาดานูนูยา
นี่ ไม่รู้
<laughs> ผิด
นูหนูเหรอ
นูนูเหรอมันอะไรอ่ะเดี๋ยววนกลับมาตอบใหม่เดี๋ยววนกลับมาตอบใหม่ข้อใดแบบนี้พูด Serpent Spine ได้อย่างถูกต้องอ๋อ
สบายสบายคืออะไร
ไอ้ด่านนี้คือ Serpent Spine นะ Serpent Spine ได้รับจากการอธิษฐานที่ผิดนะ
ก็ตอบข้อดาบดิก็สบายสบายมันดาบไม่ใช่เหรอ
แต่เป็นดาบคือเกมนี้มันมีดาบกับดาบใหญ่ไง
อ๋อ
ถ้างั้นลองตอบแบบไม่ spoil แล้วกันลองใช้ความเข้าใจ เมื่อจำนวนชั้นซ้อนทับของอาวุธเต็มแล้วไอ้ Serpent Spine เนี่ยถ้าไม่ถูกโจมตีเนี่ยมันจะบวก damage ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อสมาชิกในทีมของคุณสลับเข้าทำการโจมตีจะได้รับความเสียหายลดลงอันนี้ไม่น่าใช่นะ ข้อ B น่าจะผิดครับ เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลดความเสียหายนะ
นี่มันเกาะ
เอ้าผิดเหรอ
อ่ะแล้วไปกดทำไมอ่ะเขาบอกว่าถูกต้องไปตอบข้อที่ผิดทำไมอ่ะ
อ๋อถูกต้องฮะ ต้องตอบอะไรของฉันวะต้องตอบดีดิต้องตอบดี
ไม่รู้
เออจริงๆเอ้าข้อต่อไปสัตว์ชนิดใดต่อไปนี้ไม่ได้ปรากฏในหนังสือเจ้าหญิงหมูป่า
เอ่ม
ฮะ
หนังสือเจ้าหญิงหมูป่าที่มันจะมี ในห้องสมุดพวกนี้ที่มันให้เก็บพวกหนังสืออะ
อ๋อเราอาจจะต้องเข้าไปอ่านในหนังสือใช่ไหม
มันต้องอ่านด้วยเหรอ มันมีให้อ่าน
เดี๋ยวลองดูไหมเจ้าหญิงหมูป่าเหรอ
รู้เคยเก็บอยู่วันนั้นที่ไปทำ quest คีย์
นี่ไง books เจ้าหญิงหมูป่าเจ้าหญิงหมูป่า
ภาษาไทยอะ ไม่มี
นี่เนี่ย The Brawl Princess เขาถามว่าอะไรคำถามคือสัตว์ชนิดใดต่อไปนี้ไม่ได้ปรากฏในหนังสือเจ้าหญิงหมูป่าสุนัขจิ้งจอกกระต่ายหมาป่าน้อยเต่าไม่ได้ปรากฏนะไม่ได้ปรากฏหมูมีหมาป่า
เปิด
Brawl Princess มีหมูก็ยัง
Fox นี่ไง White Fox มามี
Fox สุนัขจิ้งจอก
เหลือเต่ากับกระต่าย
สุนัขจิ้งจอกมีหมาป่าเต่ากับกระต่ายนะ Turtle ปะ
อืม
ถ้างั้นก็ไม่มีกระต่าย
อ่า
โอเค เพราะฉะนั้นไม่ได้ปรากฏก็คือกระต่ายเป็นคำตอบที่ ต้องนะครับ สถานที่ในข้อใดต่อไปนี้ไม่สามารถเก็บเห็ด Floranemo Mushroom Floranemo Mushroom คือเห็ดที่
พี่คีอ่ะ
ของคีของน้องคีส่วนใหญ่มันอยู่ใน Mondstadt มี Springvale มีแน่นอนสองที่นี้มีแน่นอนทีนี้ Dawn Winery กับ Wolfferdom
ไม่รู้หนูไม่เคยเก็บอ่ะ
พี่เคยเก็บแค่ Mondstadt กับ Springvale อะ
ต้องลองไปดูดอนเมนารี่
ดอน น่าจะมีนะ Wolfferdom อะไม่น่ามี
ว่าดอนมันคือตรงไหนหนูจำไม่ได้อะ
Wolfferdom ตรงที่ไอ หมาป่าที่เราเจอเลเซอร์อะที่มีบอสหมาป่า
อืม
ผมลองตอบ Wolfferdom แล้วกันถ้าไม่ Wolfferdom ก็ Springvale แหละWolfferdom
มัน
โอเค
ก็ตัวเองบอกสปริงเวลมีแน่นอนจ้ะ
เฮ้ย
<laughs> คนมั่ว
พูดมั่วเหรอ
ใช่
Dawn Winery ขอโทษนะทุกคนขอโทษผู้ชมข้อใดต่อไปนี้พูดถึงบทเพลงสั่งลาโอ้โหบทเพลงสั่งลาของดาวรินอันนี้เราจะไปหาจากไหนเนี่ย อ๋ออันนี้แค่เป็นจังหวะในการต่อสู้กับบอสมังกรเขาบอกว่าถ้าใช้เครื่องร่อนเวหาร่อนผ่านแท่นที่มีรอยแตกข้อหนึ่งน่าจะผิดเลยนะ ข้อหนึ่งผิดครับ monster ชนิดใดจะไม่ปรากฏในการท้าทายบอลซอมเร บอส
Blossom of Revelation
เรเวเลชั่นคือไอดอกไม้สี
อ๋อ
ฟ้ากับสีเหลืองเพราะฉะนั้นพี่เคยเจอรุนกาดพี่เคยเจอไอตัวนี้พี่เฮอริเคิลสุดแปลกพี่ไม่เคยเจอเฮอริเคิลสุดแปลกนะ
อะไรคือเฮลิเคิลสุดแปลก
มันมีกิจกรรมหนึ่งอะให้ตามล่าไอเฮอริเคิลมันจะเป็นเฮอริเคิลอินดี้อะ
อืม
ไม่เคยเจอนะ ต้องนะตัวละครแต่นี้ไม่เคยเลี้ยงเต่าเมื่อตอนเป็นเด็กอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อืมจะไปรู้ได้ไง
จะรู้ได้ไงอ่ะเราต้องหาจากไหนอ่ะไม่เคยเลี้ยงเต่าเมื่อตอนเป็นเด็กอ่ะ
ตอนเขาพูดถึงแต่ละตัวละคร
แป๊บนึงนะจีน
ดีลุกเหรออ๋อหนูจำได้คุ้นๆว่าที่มันเหมือนมันเคยมีมีมคนออกมาพูดว่าเลี้ยงเต่าอ่ะจีนเหมือนจีนเคยเลี้ยงเต่าวะ
จริงเหรอ แต่จีนมีใช่ไหม
เอ๊ะเหมือนล่าสุดที่เขาเล่นเล่นกันหรือว่า
อ๋อเหรอ
อะไรสักอย่างอ่ะพูดเรื่องเลี้ยงเต่าอ่ะแต่จำไม่ได้อ่ะแล้วก็บอกว่าจีนอ่ะเคยเลี้ยง
นั้นดีลุกก็น่าจะเคยเลี้ยงปะ
เหรอ
เพราะว่าเขาเป็นแบบเกิดมาแบบในตระกูลยิ่งใหญ่เหมือนกันไง
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยวไหม
ทำไมยิ่งใหญ่ต้องเลี้ยงเต่าอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันอาจจะเป็นแบบเพื่อนเล่นกันมาสมัยเด็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยในตระกูลใหญ่ๆอะไรเงี้ย
ไม่รู้ดิ
<laughs> ลองนั้นตอบเลยดีกว่า น้องนัทว่าอะไรพี่เต้ว่าเอมเบอร์
เบอร์ก็ได้
อ่ะเอมเบอร์นะเฮ้
เฮ้ย
ยแสดงว่าข้อสันนิษฐานเราอาจจะถูกว่า
ต้องเป็นตระกูลใหญ่อะเหรอ
แต่เป็นตระกูลใหญ่ต้องเลี้ยงเต่าแสดงว่าอูล่าก็อาจจะเลี้ยงเต่า
มีอย่าง
คำถามข้อสุดท้ายนะครับ สามารถเปิดใช้งานการสั่นพ้องของธาตุในทีม เดี๋ยวนะ สามารถเปิดใช้งานการสั่นพ้องของธาตุในทีมได้สูงสุดกี่ชนิดหมายความไงวะ สั่นพ้องของธาตุอ๋อ สองชนิด ก็คือสั่นพ้องก็คือ
สมมติน้ำกับไฟฟ้า
น้ำกับน้ำจะได้เอฟเฟกต์พิเศษ
อืม
ไฟกับไฟได้เอฟเฟกต์พิเศษ เย่อ่ะเดี๋ยวเราไปตอบกลับไปตอบคำถาม
มันไม่ให้ตอบแล้ว
ไม่ให้ตอบแล้วเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงก็คือ มันให้เรากดไปที่ลิงก์อะไรโอเคอ่ะ
หนูว่านูนู
นูนูเหรอโอลา
ดูทั่วไปเกินอ่ะ
นูนูเหรอตอนที่เราเจอเฮอริเคิลมันดาด้าเปล่า
ไม่รู้ดิ
ดาด้า
ลองตอบดิ
ดาด้านะนูนูมันแบบนูนูอ่ะแต่เราเจอเฮอริเคิลอ่ะดาด้านะ
อ่ะลอง
<laughs>
เห็นไหม
เอาข้อนี้น่าจะถูกแล้วข้อนี้ก็ต้องตอบว่าได้อย่างถูกต้องของผมเมื่อกี้ผม เบลอไปหน่อยนะครับ ก็คือคำตอบก็คือ
โอเอ
ข้อ A นั่นเองนะครับจำนวนชั้นที่ซ้อนทับเสียหาย จะไม่รีเซ็ตจำนวนการชนะนะครับ ถูกต้องนะครับ
เอาใหม่
เอาใหม่ฉันต้องทำอะไร ไปเยี่ยมชมอ่ะฉันทำทุกอย่างแล้ว <laughs> เหลือสองข้อแล้ว
โอล่ากับนูนูหนูว่านูนู
โอล่ากับนูนู หนูว่านูนูใช่ไหมอ่ะพี่ตอบนูนูนะหนึ่งสองสาม
เออ เฮ้ย
<laughs>
จริงเหรอโอล่าเนี่ยนะ
โอล่าเออมันดาดาดาทุกอย่างเลยแหละ
มันพูดโอล่าเหรอ
นูนูนี่ห่างไกลมากเลยนะ สรุปก็คือ <laughs> กว่าจะตอบถูก อ่ะน้องนัทตอบว่าอะไรอันนี้ พร้อมกันหนึ่งสองสามโอล่า
โอล่า
โอเคนะครับสุดยอด เรานี่เก่งมากนะ เราตอบ10ข้อได้ในครั้งเดียวเนี่ยนะ
เราต้องตัดต่อให้เราตอบได้เลย
ฮะ <laughs> fake news มาก โอเคครับ นั้นวิดีโอนี้ก็จบเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ อันนี้นะครับมิวยกเขาก็จะส่งอีเมลมานะครับ เราสามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อไปที่ลิงก์อีเวนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เพิ่มเติมเนี่ยไว้ใน description ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจ โอเค วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย subscribe ด้วย
บ๊ายบาย